สวัสดีครับผมช่างสามหัดซ่อมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาซ่อมทีวี LCD ยี่ห้อ Samsung นะครับ ตัวนี้อาการเสียของมันก็คือมีภาพมีเสียงปกตินะครับแต่สังเกตดูว่า ภาพจะแสงจะไม่สว่างเต็มจอนะครับ แถบข้างบนจะมืดๆแล้วก็แถบข้างล่างมืดๆจะสว่างเฉพาะ ตรงกลางนะครับตัวนี้ บอร์ดไม่เสียนะครับจอก็ไม่เสียนะครับตัวนี้จะมีปัญหาเรื่องหลอด LED นะครับเดี๋ยวผมจะพาหรือหลอด LED มาเปลี่ยนลองดูครับว่าเปลี่ยนหลอด LED แล้วภาพจะกลับมาสวยเหมือนเดิมไหมครับหลังฝาทีวีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับให้เราก็หมุนน็อตรอบๆนี้ออกมาแกะฝาหลังมันออกมานะครับตัวนี้ ผมก็ได้แกะฝาออกมาเรียบร้อยแล้วครับข้างในของทีวี Samsung 40 นิ้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น power supply นะครับตัวนี้อันนี้ก็ จะเป็นลำโพงมี2ตัวนะครับอันนี้จะเป็น T-con board ครับตัวนี้ T-con board สายแพรจอ2เส้นตัวนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดนะครับตัวนี้เป็นเมนบอร์ดแต่หลอดที่เราจะเปลี่ยนนะครับอยู่ข้างในนะครับนี่เห็นไหมที่เป็นแถวเป็นแถวอยู่ข้างในนี่ เราจะถอด แผงต่างๆออกแล้วเราก็จะหงายขึ้นแล้วก็ถอดจอออกมาแล้วก็จะมาเปลี่ยนหลอด LED ข้างในนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดอุปกรณ์ต่างๆออกก่อนนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายไว้ก่อนตัวนี้ลำโพง แล้วก็จะถอดบอร์ดต่างๆออกเลยตัวนี้นะ ถอดบอร์ดตัวนี้ออกก่อน ป้องกันความเสียหายเวลาเรา ยกคว่ำยกหงายอย่างนี้ก็กันมันแตกนะครับ ตัวนี้ผมจะถอดออกเฉพาะเมนบอร์ดนะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดกลัวเมนบอร์ดมันแตกไอ้พวกนี้ไม่เป็นไรครับพวกนี้ไม่เป็นไรผมก็จะไม่ถอดออกนะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปรื้อจอออกมาเปลี่ยนหลอด LED เลยครับ ฝาครอบมันก็จะมีล็อกด้านข้างนะครับเราเอาล็อก ดึงล็อกมันออกแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับฝาครอบตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นจอภาพของมัน ส่วนจอภาพนะครับ เดี๋ยวเราก็จะยกขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับจอภาพ นะครับ เราก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับยกขึ้นมาแล้วก็เอาจอภาพตัวนี้ไปเก็บไว้พิงไว้อย่างนี้ก็ได้หรือจะไปนอนไว้ที่เรียบๆนะครับห้ามมีอะไรทับนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะรื้อพวกพลาสติกต่างๆออกมาเดี๋ยวก็มาดูหลอดข้างในกันครับส่วนพลาสติกอันนี้นะครับ มันก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับใช้ไขควงแบนเล็กๆก็ดันงัดล็อกตัวนี้มันออกเบาๆนะครับระวังมันแตกนะครับตัวนี้นะ งัดออกแล้วก็ ค่อยๆงัดออกมันก็จะมีรอบๆของมันแล้วก็ค่อยๆดึงตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหม ฝาตัวนี้ก็ ยกขึ้นมา แล้วก็ ตัวนี้ฟิล์มกรองแสงของมันนะครับตัวนี้ นี่มาดูข้างในหลอดของมันโอ้โห มาดูหลอดของมันนะครับ มาดูหลอดของมันสภาพก็ ไม่ค่อยดีแล้วนะครับหลอดข้างในของมันมีการซ่อมมาก่อนแล้วนะครับตัวนี้มีการดัดแปลงอะไรซ่อมมาแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวนี้เดี๋ยวรื้อออกมาดูดีๆหน่อยครับ เดี๋ยวแกะรื้อออกมาดูดู มันเป็นยังไงตัวนี้นะ มันโดนซ่อมมาแบบไหน <coughs> ตัวนี้ค่อนข้างจะ กรอบแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องค่อยๆค่อยๆดึงออกมากรอบนะโอ้โหหลอดก็หลุดแล้วนะหลอด ตัวนี้ก็ หลอดก็หลุดหลายอันแล้ว ค่อนข้างหลอดน่าจะกรอบแล้วตัวนี้นะ น่าจะเคยเปลี่ยนเคยอะไรมาซ่อมมาก่อนแล้วตัวนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าช่างเขาซ่อมมายังไงมาดูข้างในมัน นี่นะครับหลอดข้างในของมัน มีการซ่อมดัดแปลงหลอดนะครับตัวนี้เอาหลอดมาแปะไว้อย่างนี้นะครับไม่เปลี่ยนหมดทุกตัวนะครับตัวนี้ ไม่เปลี่ยนหมดก็จะเป็นอาการอย่างนี้นะครับเห็นไหมเห็นรอยซ่อมไหมตัวนี้ นี่รอยซ่อม เสียหลอดไหนก็เปลี่ยนหลอดนั้นนะครับตัวนี้รอยซ่อมตัวนี้ ไม่ได้นะครับ เราต้อง คุยกับลูกค้าแจ้งลูกค้าไปเราก็ต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งมันเสียแล้วก็มันก็เสื่อมไปเท่าๆกันครับจะมาเปลี่ยนแค่นี้ก็ จะเป็นอาการนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะรื้อออกมาเปลี่ยนหลอดใหม่หมดเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะรื้อหลอดเก่าออกให้หมดเลยนะครับเพื่อจะเปลี่ยนหลอดตัวใหม่นะครับตัวนี้ ตัวนี้อาจจะรื้อยากนิดนึงตัวนี้นะ เพราะว่าโดนดัดแปลงมา เขี่ยวตรงนี้นะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวรื้อฝั่งนี้ออกตรงนั้น น่าจะต้องเชื่อมออก ฝั่งนั้นครับ อ๋อตัวนี้ออกโอ้โห ตัวนี้ น่าจะ ต้อง modify หลายอย่างอยู่นะ ตัวนี้ดัดแปลง <coughs> โดนดัดแปลงมาก่อนแล้ว อาจจะทำต่ออาจจะทำยากนิดนึง เพราะว่ามันเกิดความเสียหายมาแล้วตัวนี้นะ มาดูขั้วต่อตรงนี้นะครับตัวนี้ถอดออกไม่ได้นะครับโดนเชื่อมติดไว้แล้วตะกั่วเชื่อมติดไว้แล้วตัวนี้ จะเอาออกยาก จะเอาออกยากมากเลยตัวนี้ พอมาเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนลำบากหน่อยนะครับถ้าดัดแปลงไว้อย่างนี้ ผมก็ได้ถอดหลอดออกมาหมดทุกแถวแล้วนะครับตัวนี้นะแต่ก็เกิดความเสียหายนะครับเพราะว่ามันโดนดัดแปลงไว้นะครับมาดูครับความเสียหายของมัน นะเห็นไหม ตัวนี้ปิ้นล่อนหมดเลยกว่าจะเอาออกได้นะสามารถเห็นไหมตัวนี้ ปิ้นมันล่อนหมดเลย ปกติมันเอาออกไม่ยากถ้าเราไม่เชื่อมติดไว้นะมาดูครับตัวนี้ ฝั่งนี้มันจะ ไอตัวนี้มันจะเป็นเสียบเข้าอย่างนี้นะครับแล้วเวลาเราจะเอาออกเราก็จะกดตรงท้ายตัวนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ดึงออกแต่ตัวนี้มันกดไม่ได้มันโดนเชื่อมหมดแล้วเห็นไหมตัวนี้กว่าจะเอาออกได้ก็เสียหายเยอะนะครับ ถ้าหลอดเสียหลอดใดหลอดหนึ่งควรจะเปลี่ยนหมดนะครับ เราควรจะ แจ้งลูกค้าไปแล้วก็ เปลี่ยนหลอดให้หมดนะครับ ตัวนี้นะเกิดความเสียหายแล้วก็ปวดหัวเลยเดี๋ยวก็ต้องมา modify ตัวนี้ใหม่นะครับ เดี๋ยวมา modify ใหม่แล้วก็ใส่หลอดตัวใหม่เข้าไปตัวนี้ หลอดตัวใหม่ปกติมันใส่ง่ายถอดง่ายครับเห็นไหมมันมีแจ็คเสียบของมันอย่างนี้เวลาจะดึงออกก็กดตัวนี้กดตัวนี้สองอันดึงออกมาได้เลยสบายๆถ้าเปลี่ยนตัวใหม่ก็ไม่มีปัญหาขนาดนี้ครับ นี่นะครับหลอดที่ผมจะเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะครับตัวนี้ก็จะมาเป็นคู่มันก็จะมาต่อกันนะครับตัวนี้ นะตัวนี้มันก็จะมาต่อกันอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ7แถวนะตัวนี้นะ ตัวนี้จะ มีอยู่7แถวตัวนี้ก็จะ มันก็จะมาต่อกัน ตัวนี้ก็จะต่ออย่างนี้ ต่อกันอย่างนี้ ก็จะต่อกันอย่างนี้ ตัวนี้นะ นี่มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองมาต่อดูครับ นี่นะครับผมก็ได้ ใส่หลอดใหม่เข้าไปหมดนะครับมาดูตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้ตอนนี้ผมก็ modify เอาแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้แจ็คเสียบมันยังมีอยู่เห็นไหม มันไม่ได้เกิดการเสียหายแจ็คเสียบมันยังมีอยู่ทำไมผมถึงต่อสายไฟเป็นสะพานไฟอย่างนี้มาดูตัวนี้ครับ มาดูตัวนี้ ครับดูตัวนี้สาเหตุที่ผมต่อเพราะว่ามันหลวมนะครับเห็นไหมมันโยกได้เพราะว่าระบบล็อกของมันเสียหายไปแล้วครับเพราะว่ามันโดนเชื่อมติดไว้อยู่ตัวนี้นะ ผมก็เลยตัดไฟแต่ต้นลมเลยถ้าเกิดว่าเราไม่เชื่อมสะพานไฟใส่อย่างนี้นะ ถ้ามันสะเทือนหน่อยมันก็ดับนะครับตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมสายไฟ เชื่อมสะพานไฟสายไฟเหมือนตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากผมเปลี่ยนหลอดใหม่หมดแล้ว แล้วก็ได้ modify ตัวนี้แบบสวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาลองเสียบไฟดูนะครับ ว่าเราใส่หลอดใหม่เข้าไปแล้วมันจะสว่างไหมครับ โอ้โห สว่างทุกหลอดสวยงามมากครับ เดี๋ยวผมจะได้ประกอบจอเข้าไป เดี๋ยวผมจะมาลองภาพดูครับว่ามันจะสว่างเต็มจอไหมและภาพจะสวยงามมากไหมครับ โอเคครับผม มาดูกันครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนหลอด LED backlight แล้ว แสงสว่างเต็มจอเรียบร้อยครับ ภาพสีสวยสดใสมากเลยครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างสามหัดซ่อมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม